ทักทายทุกคนจ้า สาวแท็กนะเนาะ ภาษาประจำตัว มื้อนี้สิมาเสนอบ่ถูกสิต้องบอกว่าสิมาเฮ็ด แกงจืดผักกาดดองหมูสามชั้น สำหรับ ผู้ใดที่มักกินแกงจืดเนาะ มิคิดว่าเมนูนี้น่าสิเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าของใจคนคอแกงจืด แกงจืดมันเฮ็ดไม่ยากหรอกเรื่องของเรื่องคือหาแนวกินบ่ได้เปิดในตู้เย็นคือของมันเกลี้ยงนะ เมียฝรั่งอนาถา เฮ็ดคลิปยามใดก็มีแต่บอกว่าบ่มีของกินมันบ่มีของกินอีหลีมันเกลี้ยงตู้เย็น บ่ยากเลยแกงจืดผักกาดดอง เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายมีแค่พริก กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยแบบเม็ด ส่วนหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แล้วแต่คนที่มัก แต่ถ้าถามมิกส่วนโตนะมิกว่าแกงจืดผักกาดดองซี่โครงหมูน่ะสิแซ่บสิแซ่บสิแซ่บค่ะแซ่บอีหลีเพราะว่ามันสิมีน้ำกระดูกหมู จากน้ำต้มกระดูกหมูที่มันสิต้มไปน้ำมันสิแซ่บแต่ว่ามื้อนี้มิกบ่มีน้ำต้มบ่มีซี่โครงหมูเลยสิใส่เป็นหมูสามชั้น ต้มน้ำ จริงๆบ่ต้องรอให้เดือดก็ได้ใส่กระเทียมปริมาณพอดี อย่างของมิกกะว่ามิกเฮ็ดออกมาได้แค่2ถ้วยมิกก็เลยสิใส่กระเทียมแค่3กลีบทุบแน่เด้อ ทุบหน่อยนึง รากผักชีเป็นไปได้ มิกสิใส่หลายกว่านี้แต่ว่าเบิดช่องฟิตแล้วมันเหลืออยู่แค่รากเดียว แล้วก็ เดี๋ยว พริกไทยแบบเม็ด ใส่หลายบ่กะ บ่ต้องหลายดอก ยังมีแค่สองเฮ็ดให้ออกมาให้พยายามสิให้ได้แค่2ถ้วย ก็มีก็เลยสิใส่พริกไทยเม็ดไปแค่ประมาณเกือบช้อนชาหนึ่ง อย่างของมิกต้มน้ำมาแล้วเด้อรอบนึงมันสีเหลียวบ่เห็นลายดอกเพราะมิกบ่กล้าเลื่อนโทรศัพท์มาใกล้ ไอ้ละอองความร้อนนะ อย่างของมิกมื้อนี้ใส่เป็นหมูสามชั้นเนาะ ระวังล้อเดือด <laughs> ไม่ยังดอก มิกมักเล่นแอปนี่เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันสามารถคลิกหน้าการ์ตูน เลือกเขาเป็นตัวการ์ตูนได้นะมิกมักมิกเลยว่าเลือกใส่แอปนี้ดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะ จริงๆ แล้วถามว่าแอปนี่ลวงตานิดนึงนะ คนเฮ็ดคลิปบ่ได้งามดอก แต่ว่าแอปน่ะมันแต่ง มันพยายาม มันเฮ็ดให้หน่วยตาเฮาใหญ่ แม่นบ่ล่ะ มันก็แต่งหน้าให้เฮาลางเทื่อ มันเฮ็ดให้เฮาหน้าเชฟตามแอป คันจั่งมิกน่ะ มิกบ่ได้หน้าทรงนี้เลย หน้าบ่ได้แหลมซี้เลย แต่ว่าแอปนี่มันเนาะ ถ้าสังเกตว่ามิกหน้าตาจั่งใด สังเกตยามแอปมันบ่ได้เด้งเข้ามาอยู่หน้าเนี่ย โครงหน้าเนี่ยบ่ได้เป็นรูปไข่ซี้ดอก เดี๋ยวเฮารอน้ำเดือดก่อนเด้อ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่กล้องหน้า มันสิได้เราเห็นเจ้าของนำ พอน้ำเริ่มเดือด เฮาก็ใส่หมู ใส่ไก่ ใส่หยังที่เฮามักน่ะลงไป เฮ็ดง่ายๆ เนาะ มันก็ง่ายล่ะ แกงจืดผักกาดดอง แต่ว่าสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นเขาเจ้าก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ เลยมาแนะนำซื่อๆ ล่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อย ถามว่าเป็นหยังจั่งใส่เกลือ มิกปกติมิกก็ใส่ดับคาวอยู่แล้ว ฮูมันหน่อย มักกล้องหน้า เหลียวเห็นเจ้าของมันหยังดอก <laughs> เล่นกล้องไปเรื่อยๆ ใส่คนอร์ผง แบบผง อย่าใส่หลายเด้อ ใส่ไปซ้อนหนึ่งก่อน ซ้อนครึ่งก็ได้ เอา ใส่หลายเค็มคนอร์บ่แซ่บดอก จั่งส่วนโตยามมิกเฮ็ดกับข้าวมิกกะ ยามปรุงหยังลงไปมิกสิฟ้าวปิดฝา เพราะว่าต้องการให้มันเดือดแม่นบ่ จั่งมิกน่ะมิกสิปรุงเทื่อเดียวเลย บ่ค่อยได้ออกมาปรุงหลายรอบ เพราะว่าเฮาเฮ็ดดุแล้วเลย มันเลยจั่งใดล่ะ ชินน่ะ ว่าเฮากินรสหยัง จั่งน้ำปลากับชูรสมิกสิยังบ่ใส่ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ถ้าเป็นไปได้ฟองที่มันขึ้นมาเนี่ย ตักมันถิ่มเด้อ เพราะนั่นคือฟองคาว คาวหมู พอน้ำเริ่มเดือดผักกาดดองที่เขาแกะออกมาจากถุงน่ะก็คือ มาล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ บีบน้ำออก บีบน้ำที่เขาล้างออกให้มันหมาดๆก็สิได้ลักษณะนี้ใส่ลงไปเลย ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ หรี่แก๊สหรี่แก๊สให้เบาหน่อยนึง แล้วก็หมั่นตักฟองออก เพราะว่าต้มไปเรื่อยๆมันสิมีฟองขึ้นมา แต่ว่าผู้ใดเร่งคือหิวน่ะ อยากกินไวๆก็คือเร่งแก๊สเร่งแก๊สได้แฮงหน่อยนึงแล้วก็ต้องพยายามมา ตักฟองมันออก เมนูนี้คันต้มให้ผักกาดดองได้เปื่อยอีหลีมันอยู่ที่หม้อที่เขาใส่คันเป็นหม้อ มิกเอิ้นบ่ถูกคันเป็นหม้อแบบธรรมดานะมันก็โดนอยู่หน่อยนึงเนาะแต่คันเป็นหม้อแบบสแตนเลสเขาปิดฝาพร้อมเสียคือเคี่ยวมันจังเสียมันก็สิไวแหน่เพราะมันอุ่นความร้อนกว่า แต่ว่า หมูสามชั้นมันสิบ่ค่อยมีฟองปานใด แต่มิกก็สิย่างมาตักอยู่ดุๆเพราะฉะนั้นมิกสิปรุงไปเลย เพราะว่ามิกสิบ่ได้นั่งมิกสิบ่นั่งเฝ้า ปรุงบ่มีหยังหลายน้ำปลา พยายามใส่ไปให้หน่อยๆก่อนเด้อเพราะว่าเราสามารถซิมมันได้เรื่อยๆมักเค็มหน่อยเค็มหลายมันสามารถปรุงทีหลังดีกว่า แต่ของมิกเฮ็ดประจำเรามิกสิกะน้ำถืก โอ้มิกลืมบอกตอนต้มน้ำน่ะให้ใส่น้ำเพื่อไปไว้ในเด้อเพื่อหลายๆเนี่ยเพราะว่าเราต้องเคี่ยวให้ผักกาดดองมันเปื่อยเพราะฉะนั้นน้ำมันสิงวดลงอีก ได้น้ำปลาแล้วใส่ชูรสจังของมิกปรุงไปตอนนี้เพราะว่ามิกต้องการให้ตอนมันเคี่ยว มิกเป็นคนติดชูรสเด้อ มิกต้องการเคี่ยวเพราะน้ำมันงวดเสียเครื่องปรุงมันสิหมูมันสิดูดไปแล้วนะ อันนี้คือที่มิกปรุงไปเรียบร้อยแล้วเนาะมันน้ำมันเดือดอีกรอบนึงอันนี้คือนี่มิกซิลีแก๊สถิ่มไว้ เพราะว่ามิกแนวกินอย่างอื่นหรอกอันนี้มิกเฮ็ดเพื่อสิว่าอันคันเพียตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนหิวข้าวแล้วก็ตอนเช้าคันตื่นขึ้นมามิกสิได้กินมันอีกรอบ มิกสิ เคี่ยวประมาณ10 นาที แต่ว่ามิกกะสิย่างมาตักน้ำ ฟองมันออกเรื่อยๆจังของมิกใส่แบบหมูสามชั้นเนี่ยหมูสามชั้นมันสิบ่ค่อยมีฟองปานใดแต่อยากให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อว่าไอ้ น้ำ จากที่มันสิเป็นฟองเนี่ยคันในกรณีที่บ่มีฟองเนี่ย สังเกตว่าน้ำแกงช่วงกลางๆเนี่ยมันสิเป็นแบบ มิกเอิ้นบ่ถูกไอ้ที่มันออกมาจากผักกาดดองน่ะมันสิเป็นสีเข้มๆจังใดบุมิกก็เลยสิตักออก แอปอันนี้มันเน้นเอาหน้าคนเนาะมันบ่ได้เน้นเอาแนวกินของเฮาเนาะ มิกเคี่ยวไปอีกประมาณ10นาทีหม้อสแตนเลสมันก็สิเปื่อยไวแล้วน้ำมันก็สิงวดลงกว่านี้หลายอยู่ ตอนแรกตั้งใจเฮ็ดออกมาให้ได้แค่2ถ้วยมันก็คือสิได้3ถ้วยละ3ถ้วยนี่คือมีกินฮาดข้าวเด้อ สิซิมเบิ่งเลยเพราะว่า ขี้คร้านย่างมาปรุงอีกหลายรอบ ได้รสถึกปากเจ้าของแล้ว ส่วนผู้ใดมักเค็มหน่อยเค็มหลายปานใดก็อย่าฟ้าวปรุงปรุงไปส่ำนี้ก่อน เพื่อที่ว่ายามเฮาเคี่ยวมันเนี่ยเครื่องปรุง เครื่องปรุงน่ะมันสิเข้าในน้ำแกงเนี่ยมันสิหมูมันสิดูดไปในหมูแล้วก็ดูดไปในผักคือมันสินัวน่ะเออนัวคำเนี่ยแม่นแม่นสุดๆเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะแกงจืดผักกาดแกงจืดผักกาดดองเฮ็ดง่ายเด้อ ผู้ใดมักกินแต่ว่าเฮ็ดบ่ค่อยเป็นจังซี้ลองเบิ่งมันเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายอีหลีเครื่องปรุงบ่มีหยังเลยอาย้ำให้เด้อเครื่องปรุง แกงจืดผักกาดดองก็มีแค่ เนื้อสัตว์ สิให้แซ่บนะมิกว่าแกงจืดผักกาดดองซี่โครงหมูนะแซ่บที่สุดแล้ว หรือว่าสิเป็นหมูสามชั้นเนื้อไก่ก็ได้ แต่ว่าแซ่บสุดนะย้ำอีกรอบนึงคือ ซี่โครงหมู แล้วก็ พริกไทยเม็ด ประมาณ1ช้อนชา กระเทียม 3-5กลีบ ทุบพอบุบๆแล้วก็รากผักชีทุบบุบๆคนอร์คันใส่เนื้อสัตว์เป็นประเภทหมูให้ใส่คนอร์รสหมูคันใส่เนื้อสัตว์เป็นประเภทไก่ให้ใส่คนอร์ไก่ น้ำปลาชูรสส่ำนี้ผู้ใดบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่แต่ว่ามีก็ว่ามันบ่แซ่บเนาะคนติดชูรสเนาะแล้วก็วิธีเฮ็ดย้ำอีกรอบนึงแบบเร็วๆเลยคือตั้งหม้อ ใส่กระเทียมทุบ พริกไทยเม็ดรากผักชี ปิดฝาหม้อน้ำเดือดใส่เนื้อสัตว์ลงไปน้ำปิดฝาหม้อน้ำเดือดอีกรอบให้ใส่ผักกาดดอง ปิดฝา โทษทีลืมน้ำเดือดจากที่ว่าใส่หมูลงไปแล้วเนาะใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วให้เติมเกลือลงไปน้อยนึง เพื่อดับคาว บ่ใส่ก็ได้บ่จำเป็นแต่ว่าผู้ใดอยากลองก็ลองใส่เบิ่งมันสิได้รสชาติน้ำซุป แซ่บไปอีกแบบ ถามว่าเกลือน้อยนึงของมิกเนี่ยคือหลายบ่ก็เอาปลายช้อนกาแฟก็พอแล้วก็ปิดฝาน้ำเดือดรอบนึงอีกรอบนึง ใส่ผักกาดดองปิดฝา น้ำเดือดรอบนึง อีกรอบนึง ชูรสน้ำปลาคนอร์ใส่ลงไปเลย ปิดฝาหม้อไว้ หรี่แก๊สลงหน่อยนึงเคี่ยวประมาณ 10-15 นาทีคันเป็นหม้อแบบสแตนเลสหรือว่าเฮาสิคอยเช็คเรื่อยๆก็ได้ ส่ำนี้ล่ะเรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อย ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้าผู้ใดมักกะ ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากติดตาม แต่คันผู้ใดบ่มักก็เบิ่งผ่านๆกะ ยินดีจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โอกาสหน้า คันมื้อใดขยันขยันสิมาเฮ็ดคลิปกับข้าวลงอีก ปกติมิกมีคลิปกับเฮ็ดกับข้าวน่ะสะสมไว้ในแล็ปท็อปหลายอยู่ แต่ว่าขี้คร้านเอาลง โทรศัพท์เนี่ยสะดวกที่สุด ขอบคุณที่ติดตามนะจ้า